ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สรัญญา เต่างอยพาทัวร์ พาทุกคนนะคะ มารู้จักกับบ้านของแม่บุ๋มนะคะ วันนี้นะคะจะเปิดให้เช่าบ้านนะคะ หน้ากว้าง สิบห้า เมตรนะคะสำหรับใครที่อยากจะเช่าทำธุรกิจค้าขายนะคะ ขอห้างร้านและบริษัทนะคะ มาจากวงเวียนพญาเต่างอยนะคะ จากเซเว่นกับโลตัสมาถึงแม่นะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเช่านะคะ ก็จะสังเกตเห็นแถบรั้วแดงๆนะคะ ก็จะเป็นหน้าบ้านของแม่บุ๋มนะคะนี่นะคะ แล้วก็ถ้าเราไปทางนี้ก็จะไปทางพญาเต่างอยนะคะ สังเกตง่ายๆ ถ้าลงไปพญาเต่างอยจะถึงพันทวีนะคะ ก็เลี้ยวลงไปเลยนะจ๊ะ อืม และหลังนับจากภาสิทธิเภสัชนะคะ ก็จะถึงบ้านของแม่นะคะ หลังที่สามนะคะ อ่า เราจะข้ามไปฟากโน้นนะคะ เพื่อจะพาไปดูด้านหลังนะคะ ถนนเส้นนี้เรียกว่าเต่างอยกวนบุญนะคะสำหรับใครที่จะมานะคะ จุดสังเกตง่ายๆนะคะ ตรงข้ามๆนะคะ จากหน้าบ้านแม่นะคะ จะมีร้านขายอาหารตามสั่งนะคะจ้ะและตอนนี้ก็จะพาเขาไปข้ามไปไปด้านด้านฝั่งตรงข้ามนะคะ แต่รถเยอะมากเลยข้ามยากนะจ๊ะอ่าแม่ร้านสลับบ้านนี้นะคะ ก็เคยทำร้านขายสินค้าราคาประหยัดนะคะ ทุกอย่าง ยี่สิบ บาทมาก่อนนะคะทำประมาณ ห้า ปีค่ะ ก็เลยเลิกทำนะคะสำหรับตัวแม่นะคะทำสินค้าราคาประหยัดนะคะ มา ห้า ปีนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจค้าของเก่านะคะ ก็รวมๆกันก็เป็น สิบ ปีนะคะ ธุรกิจค้าของเก่านั้น สิบ ปี ส่วนสินค้าราคาประหยัดนะ ห้า ปีนะคะ อันนี้คือด้านข้างค่ะ นี่นะคะ ก็จะปลูกผักปลูกอะไรนะคะ แต่ถ้าใครมาเช่าหรือว่าจะยกบ้านขึ้นนะคะ ขยับมาด้านข้างนี้นะคะ ก็จะกว้างขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ หรือว่าต่อเติมนะคะ หรือทำอะไรมากกว่านี้เราก็สามารถมาตกลงในสัญญากันได้นะคะ พูดไม่ยากค่ะ เพราะว่าถ้าทำเราก็จะให้เช่านะคะ ให้ผู้เช่าทำนะคะ แต่เราก็มาตกลงกันนะคะ พูดคุยเรื่องราคาเช่าได้นะคะอ่าอันนี้คือด้านหลังนะคะ ให้เช่าถึงต้นมะม่วงนะคะ ก็จะให้ดูทางด้านหลังนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากจะมาเช่าเฮือนนะคะสิเฮ็ดค้าขายทำธุรกิจนะคะสำหรับตัวแม่นะคะ ก็จะพาลูกสาวสองคนนะคะ เข้าไปอยู่ข้างในเมืองนะคะ เพราะว่าพ่อเขาทำงานรับราชการนะคะ มีแฟลตนะคะ มีที่พักให้นะคะสำหรับที่นี่ก็จะให้คนเช่า แล้วเพราะว่าอยากให้พ่อแม่นะคะ มีรายได้นะคะ ท่านแก่แล้วนะคะเพิ่นอายุหกสิบกว่าแล้ว แล้วก็เลี้ยงหลานอีกสองคนนะคะ เราก็อยากจะหารายได้เพิ่มให้พ่อด้วย แล้วก็ให้ตัวเราด้วย เพราะว่าเราก็มีภาระแล้วก็สิ่งต่างๆนะคะ ที่ต้องใช้จ่ายใช้สอยในชีวิตนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ขี้เกียจนะคะ แต่ก็ทำงานนะคะ แต่ว่าคือตอนนี้ก็คืออยากไปทำที่ในเมือง เราจะได้ขยับขยายนะคะ แล้วก็ใกล้ที่โรงเรียนที่ลูกเรียนด้วยนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ สำหรับใครอยากจะเช่านะคะ เราสามารถพูดคุยนะคะ ไปกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะคะ แม่จะติดให้ตรงท้ายคลิปนะคะ อันนี้ที่อำเภอเต่างอยนะคะ ด้านข้างด้านข้างนะคะ ข้างบ้านกาสิแบบทรุดโทรมนะคะ ไปตามสภาพนะ เพราะว่าแม่ก็อายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็เท่าอายุของแม่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ นี่นะคะ ค้าขายได้นะคะ โอ้ย ม่วนหลายค่ะ สมัยนั้นขายดีนะคะ มันยังบ่มีร้านค้าเยอะเนาะ ทีนี้ร้านค้ามันเยอะขึ้นอะไรก็จะยาก แต่คนที่ทำกำไรเยอะก็คือมีอะไรเยอะก็คือจะดีกว่าเรานะคะสำหรับเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า ค่ะ รบกวนกับกด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ